ยากาศเล่าบรรยากาศนิดนึง ทุกคนที่เข้ามาค่ะ ยิ้มแย้มแจ่มใสทุกคนเลย เหมือนว่าใบหน้าของทุกคนที่เข้ามานะคะปลื้มปิติกับ Miracle Today และสิ่งสำคัญที่สุดนั่นก็คือที่เราได้มากที่สุดนั่นคือ ได้ใจท่านประธานค่ะทุกท่าน ท่านประธานบิ๊กบอสของเราเนี่ยแบบท่านติดดินมากเลย ก็คือ อยู่พูดได้ง่ายว่าอยู่เดินทักทายคนนั้นคนนี้อะไรแบบเนี้ย มันเป็นบรรยากาศที่ตัวออนเองไม่เคยเจอนะคะ บรรยากาศที่เจ้าของบริษัทหรือท่านประธานมาเที่ยวเดินอยู่ประมาณนี้นะคะ จะไม่เคยเจอ ฉะนั้นเห็นแล้วปลื้มค่ะ ปลื้มมากๆ แล้วทุกคนที่เข้ามานะคะ พร้อมที่จะเข้าไปนั่ง ทุกท่านเชื่อไหมคะว่า
พี่ออนค่ะพี่ออนแป๊บเดียวค่ะพี่อาชารบกวนปิดไมค์ด้วยนะคะเสียงมันแทรกเข้ามานะคะ
นั่ง คือความตื่นเต้นนะคะน้องสุมันเป็นอะไรที่บรรยากาศ ที่มันเหมือนกับว่า เป็นครอบครัวที่ใหญ่มาก พูดง่ายๆทุกคนที่เข้ามาแล้วก็พร้อมที่จะไปนั่งข้างในนะคะ เพราะเหมือนบอสบิลลี่พูดเมื่อสักครู่ค่ะ เราห้องเราเต็มไง ห้องเราเต็มเราต้องใช้เก้าอี้เสริม เราใช้เก้าอี้เสริมคนที่นั่งแล้วก็จะไม่ลุกนะคะ <laughs> ถ้าว่าลุกก็มีคนที่จะไปนั่งแทนอะไรแบบนี้ค่ะ เราใช้เวลาตรงนั้นค่ะบอกถึง ยังไงคะ เราเริ่มกันประมาณบ่ายสองค่ะ บ่ายสอง แต่ทุกท่านคะ เราเริ่มบ่ายสอง แต่บรรยากาศที่การแบ่งปันที่การเป็นมืออาชีพของ บอสบิลลี่ยอมรับเลยค่ะ ทุกคนเลยนะคะ บอสเก๋ด้วยวันนี้ก็ได้เห็นบอสเก๋รู้จักบอสเก๋ได้เห็นคือทุกอย่างอะค่ะ ก็คือทำในเรื่องราวที่เข้าไปอะเป็นมืออาชีพหมดค่ะ ทุกท่าน บอสบิลลี่ของเราเนี่ยได้พลังมากเลย สามารถที่จะดึงดูดคนทุกคนนะคะ ดึงจิตของคนทุกคนในห้องอ่ะ ให้เป็นหนึ่งเดียว เข้าฟังได้นั่งฟังได้อย่างดีทีเดียว แล้วก็หลังจากที่เราจบประชุมอะค่ะ เหมือน ในกลุ่มของพี่ออนนะคะ เข้าไปประมาณ10กว่าท่านนะคะ ที่ภายใต้สายงานของพี่ลงไป ทุกคนค่ะ ตื่นเต้นหมดเลย ตื่นเต้นหมดเลย นี่ก็เลยนั่งคิดว่านี่คือเป็นครั้งแรกที่เราจัดขึ้นมา แล้วทุกคนเปิดใจหมด แล้วทุกคนพร้อมที่จะขยับตัวเองจากการที่อยู่ affiliate นะคะ พร้อมที่จะขยับขึ้นไปว่าตัวเองเนี่ย เป้าหมายก็คือซูเปอร์สตาร์ให้ได้ ตรงเนี้ยมันเป็นอะไรที่เขาเห็นว่างานของเราเนี่ย ระบบของเราเนี่ยมันเอื้อจริงๆ และมันได้จริงๆค่ะ เปรียบเสมือน วันนี้ค่ะเรามีทุนอยู่1ก้อนเนี่ยเรามาฝากใช้คำว่าฝากเลยกว่าค่ะเรามาฝากกับ Miracle Today เนี่ยเราไม่ผิดหวังเลยค่ะแถมเราได้งานทำเราได้เพื่อนเรารวยเพื่อนเรารวยสุขภาพค่ะสุดยอดมากๆเลยและวันนี้นะคะในห้องนี้ก็ยินดีต้อนรับกับคนใหม่ด้วยนะคะซึ่งคนใหม่ของพี่ออนก็เข้ามา 2-3 คนนะคะก็ยินดีต้อนรับค่ะเข้าสู่ Miracle Today เชื่อเหลือเกินว่าทุกคนที่เข้ามาเนี่ยไม่ผิดหวังและพี่ออนก็ตั้งใจนะคะว่าตัวเองเนี่ยจะประสบความสำเร็จใน Miracle Today จะเป็นมนุษย์เงินล้านให้ได้ค่ะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยเราตั้งใจมากเลยว่าการที่เราจะเป็นมนุษย์เงินล้านได้เนี่ยงานอะไรบ้างก็นั่ง 1 2 3 4มันไม่มีงานอะไรนอกจากงานเครือข่ายทีนี้พอเป็นงานเครือข่ายแล้วเราต้องเลือกอีกว่า ที่เรามาเนี่ยมันได้แล้วยังผ่านมา4ปีอ่ะพี่ยังไม่มีเงินเก็บฉะนั้นวันนี้ค่ะทุกท่านตัวพี่ออนเองนะคะได้มาอยู่ใน Miracle Today พี่ออนได้หมดเลยค่ะพี่ออนได้สุขภาพนะคะพี่ออนได้เพื่อนพี่ออนได้ ผู้นำนะคะ upline ซึ่งเราอยู่ที่อื่นไม่มีค่ะที่โทรมาถามว่าเป็นไงบ้างคะพี่ออนวันนี้เหนื่อยไหมไม่มีค่ะแต่ที่นี่มีค่ะซึ่งบอสวิลลี่มันเป็นอะไรที่สุดยอดมากค่ะ แค่โทรมาถามเราว่าวันนี้เป็นไงบ้างคะพี่ออนเหนื่อยไหมคำนี้มันเป็นทำให้เราเหมือนว่าฉันเนี่ยปลื้มมากๆเพราะว่าในคำนี้ส่วนใหญ่แล้วเราจะใช้กับทีมงานของเราแต่ตัวเราเองอ่ะเป็นผู้นำตลอดจะไม่มีใคร มาถามเราแต่วันนี้นะคะอยู่ในครอบครัว Miracle Today เนี่ย พี่ออนได้รับตรงนี้ ยอมรับว่าอบอุ่นมากแล้วก็ขอบคุณพี่ธีรเดชนะคะที่ให้คำปรึกษานะคะทุกเส้นทางตลอดความสำเร็จ พี่ธีรเดชเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีได้ค่ะเพราะว่าท่านทำจริงพี่ทำจริงแล้วได้จริงผลลัพธ์ก็ได้จริงฉะนั้น พี่ออนขอบคุณนะคะวันนี้ที่ได้มาอยู่ Miracle Today แล้วก็ขอบคุณพี่รัชดาเอียดตำนะคะที่ได้ส่งลิงก์ให้นะคะตรงนี้ก็ทุกท่านคะที่เราเข้ามาในอยู่ Miracle Today ทุกคนไม่ผิดหวังแล้วเชื่อว่าทุกคนสำเร็จทุกคนค่ะพี่ออนขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแย่งซีน
ค่ะ
MC นิดนึงได้ไหมครับ MC ขอแย่งซีนนิดนึงได้ไหมครับ
ได้ค่ะเชิญบอสต่อเลยค่ะ
พี่ธีรเดชฮะก่อนจะลงมาใต้รายได้แค่40,000นะ40,000 50,000แต่วันนี้มาอยู่ใต้90,000แล้วครับ มาอยู่ใต้แค่อาทิตย์เดียวได้90,000แล้วนะครับ90,000แล้วก็รู้สึกว่าตอน พรุ่งนี้ผมว่าแตะแสนแน่นอน นะครับแล้วก็ผมมีอีกท่านหนึ่งนะครับคุณเซาดะ อยู่ไหมฮะขอ3 นาทีไหมครับ คือคนที่เคยร่วมงานเก่าๆล่ะที่ผมเคยทำแสนรหัสอยู่หลายคนคุณซาวดะหรือครูจงนะครับใครจะแชร์คนละ3 นาทีว่าบรรยากาศของพวกเราเก่าๆที่ประชุมกันละครั้งละ 2,000 ถึง 3,000 คนเรามีฉายา8 เดือนว่าประชุมที่ไหนห้องแตกไม่พอที่จะนั่งคุณซาวดะอยู่ในห้องไหมครับสัก3 นาทีว่าบรรยากาศนี้กำลังจะกลับคืนมาไหมครับลองได้ไหมครับคุณซาวดะ3 นาทีได้ไหมครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ วันนี้ ตอนไปก็คิดว่าคือไปถึงก่อนเพื่อนอ่ะยังไม่มีการลงทะเบียนเลยคือตื่นเต้นอยากจะไปดูว่าครั้งแรกของ Miracle รอบใหม่นี้จะเป็นยังไงบ้างทีนี้ก็เกินคาดอะค่ะวันนี้บรรยากาศดีมากๆเลยได้เจอเพื่อนเก่ามามั่งแล้วก็เพื่อนใหม่ก็เยอะขึ้นนะ Miracle เก่าแล้วก็ ทั้ง บริษัทเก่าที่ทำมานะคะได้เจอทีมงานเก่าๆมามั่งก็ คิดว่า ประสบความสำเร็จไปแล้วล่ะค่ะแค่นี้คือจากที่ หยุดกันมานานแล้วก็เพิ่งได้มาครั้งแรกมาประชุมแบบ ออฟไลน์อะค่ะก็ดีใจมากวันนี้ขอบคุณทุกท่านค่ะค่ะ ค่ะ
โอ้โหสั้นๆนะฮะสั้นๆโอเคมีอีกไหมครับกะไม่มีเลยใช่โอเคครูจงล่ะ ครูจงในฐานะผู้นำคนหนึ่งวันนี้ก็ได้มาหาดใหญ่นะครับก็พวกผมกับครูจงนี่ก็ห่างหายกับ 4P กับเวที 2-3 พันคนครูจงมองเห็นอะไรไหมครับในงานวันนี้ครับ มีผมจะคืนไมค์ให้กับคุณสุนะครับทีมภาคกลางทีมภาคอีสานทีมภาคเหนือนะครับเตรียมนะครับ พยายามมินิ OPP แล้วก็จดรายชื่อว่า ในการรถโชว์ของท่านประธานบอสอดินันท์ของเราและตัวผมเองและทีมงานนะครับเตรียมคนให้พร้อมนะครับเตรียมคนให้พร้อมท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะโอเคนะครับถ้าไม่มีใครแชร์มีใครแชร์เพิ่มไหมครับที่อยู่ในงานวันนี้พี่รัชดา
บอสคะหนูเห็นครูจงนะคะ
วัน
แต่ครูจงส่วนใหญ่ไม่ได้ยินครูจงสะดวกเปิดไมค์ไหมคะ เมื่อครูจงอยู่
เอารัชดาวันอยู่ครับรัชดาวันอยู่ในสายไหมรัชดาวัน โอเคท่านขอคืนไมค์ให้น้องสุครับ
ครับขอบคุณบอสบิลลี่นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ออน แล้วก็ขอขอบคุณคุณโซดาด้วยนะคะ ขนาดสุไม่ได้อยู่ในบรรยากาศยังรู้สึกตื่นเต้นเนาะเพราะว่าบรรยากาศดีมากนะคะ การทำธุรกิจออฟไลน์เนี่ยมันสนุกเพราะมันเห็นการคุยกันระหว่างคนสองคนแล้วโต้กลับมันสนุกมันไม่เหมือนออนไลน์เนาะ ก็รู้สึกดีมาก เดี๋ยวภาคกลางเรานะคะ ก็อย่างที่บอสบอกหน้าที่ของเรา list รายชื่อรวมคน หน้าที่ของ